สวัสดีครับ พบกับช่างบอลนะครับ ช่างบอล ฟ้าวเฮ็ดงานส่งลูกค้าครับ ก็ภาพดีก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ แต่ว่าอยากให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เบิ่งซื่อๆครับ อันนี้เฮ็ด โยงหลักคืนผีเสื้อครับ นี่ มื้อนี้วันที่15เนาะครับเนาะ เดือน6ปี63ครับ ครับ เป็นคืนผีเสื้อครับ เป็นคืนผีเสื้อครับ เปล่า นัดลูกค้าอยู่สีคิ้วครับ แถวหุ่นยนต์เหล็ก เด้อครับเด้อ ลูกค้าทางสีคิ้วเพิ่นโทร เข้ามาสั่ง3ชุดครับ แต่ว่ามื้อนี้ฟ้าวครับ ครับอย่างน้อยกันพลาด นี่เขาก็วัด นี่ครับ ถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาที่0839172872นะครับ คืนดักนกดักไก่ มีทุกอย่างนะครับ ครับรายละเอียดงานครับ เป็น คืนผีเสื้อดักไก่ครับ พอดีเพิ่นก็จะเอาไก่ต่อตัวเมียมาให้ช่างบอลตัวหนึ่งครับ เพิ่นว่าอยากแลกเอาเนาะครับเนาะ ค่า3ชุด 1,300 บาทครับ ถ้าเก็บปลายทางก็บวกเพิ่ม100 บาทนะครับเนาะ ก็ลองโทรเข้ามาทักเข้ามาสอบถามกันได้ครับ กันเองครับ บ่ยากนะครับ นี่ครับ รายละเอียดงานก็ตามภาพเลยครับ โอ้ ลมลมลม โทษทีครับ นี่ครับ สองชุด ประมาณนี้ครับ อันนี้15หลักเด้อครับเด้อ หลักเดียว 2 31หลัก ต่อชุดครับ บ่วงเดียว31หลักต่อชุด550 บาทนะครับ คืนผีเสื้อ15หลัก550 บาทคือกันครับ แต่ว่าสิแถมให้นะครับนำ1หลักเป็น16หลักเลยครับ เป็น16หลัก550นะครับ เก็บปลายทางก็บวกเพิ่มอีก30 บาทครับ580 บาทนะครับ ครับผม นี่ครับ รายละเอียดงาน นี่ครับคืนผีเสื้อครับ โอเคครับ ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวส่งครับเดี๋ยวใส่ลังเก็บ นี่ครับใส่ลังเก็บครับผ่านแล้วครับ ภาพบ่ดีบ่งามขอโทษเด้อครับเด้อ <laughs> บ่ดีช่างบอล ฟ้าวเนาะครับเนาะ ครับผม มักแบบใดทักเข้ามาครับ ลังเก็บ ใส่ลังเก็บไป 3ชุดนี่ครับ15หลัก31หลัก31หลัก อันนี้15หลักเป็น16หลักครับ 1,300 บาทรวมส่งเอ้ย ถ้าโอนนะครับ ถ้าเก็บปลายทางบวกเพิ่ม100 บาทครับ ครับผม ครับผมก็ฝากไว้เนี่ยนะเพียงเท่านี้แหละครับ ไปส่งงานก่อนครับ สวัสดีครับ สวยๆครับ31หลักครับ ทักกันเข้ามาครับ ช่วงนี้งานกะ ได้รอคิวเนี่ยนะครับสองเจ้าครับ ทักเข้ามาสั่งกันได้ครับบ่ยาก โอเคครับ สวัสดีครับ